เมื่อกี้แอบคุยหลังไมค์กับพี่นะแล้วก็คุยหน้าไมค์ด้วยผมได้มาคำหนึ่งนะพี่ที่คุยกับพี่เนี่ยคือ เราอะทำเพื่อใคร แล้วเราก็ตั้งเป้านะอยากให้พี่ช่วยขยายความอีกนิดนึงได้ไหมยังไงบ้างครับพี่
ก็หลายคนเวลาเราไปชวนเขาก็ไม่ทำเพื่อใครหรอกบางคน
มีอย่างนี้เหรอ
มีเขาก็ตัวคนเดียวหรือไม่ก็เขาก็ไม่สนโลกใบนี้ไงก็คือ
อ้าวแล้วเงี้ยไงครับผม
เขาก็บอกว่าทำงานทุกวันเหนื่อยขนาดเนี้ยก็ทำเพื่อตัวกูไง
อ๋อเหรอ
ใช่ทำเพื่อกูนี่แหละอะไรเงี้ย <laughs> มันก็มี
อ่า
มันไม่ใช่แบบมีเพื่อทำคนอื่นอย่างเดียว
อ่า
ทำตัวกูเพื่อกูอะไรก็แล้วแต่กูอย่ามายุ่งกับกู
แล้วตอบไงแล้วอย่างนี้ตอบไงครับผม
โอ้ก็ยากเหมือนกันนะ
ครับ
จริงๆในใจก็แอบนึกว่าก็แล้วแต่มึงก็มี <laughs> เนี่ยหัวจะปวดอะไรเงี้ย
อ่าโอเคอ่า
ก็ตอบมาอย่างเงี้ยนะแต่ว่าถ้ามันถูกชะตานะ
ครับ
ก็ยังอยากจะให้โอกาสอยู่
ผมคิดว่าอาจจะตอบอย่างนี้เพื่อจะเป็นกรอบไม่ให้พี่ไปคุยต่อก็ได้นะ
ใช่
เกี่ยวไหม
เกี่ยว แต่ว่าเขาหลายคนไม่ชอบประกันอยู่แล้วไงเวลาเราชวนมาขายประกันชวนมาทำงานไม่รู้จะใช้คำพูดสวยหรูขนาดไหน
ครับ ครับ ครับ
มันก็มีสิ่งที่เขาต่อต้านอยู่แล้วเพราะว่าอาชีพของเราเป็นน่าจะเป็นอาชีพสุดท้ายแหละที่คนจะเลือกมองนะ
ครับ
<laughs> มันเป็นอาชีพ
<laughs> นี่ชมใช่ไหมเนี่ย
มันเป็นอาชีพที่ยากไม่ใช่คนธรรมดาจะทำได้นะ
ครับผม ครับ
ต้องเป็นคนพิเศษ
ผมจะพูดว่าคนในไม่อยากออก พี่เคยคิดจะออกไหม
ไม่
แล้วคนนอกก็ไม่เคยอยากที่จะอยากเข้าเหมือนกัน
โอ้ คุณต้ารู้ไหมว่าตอนนี้นะโอ้ ใครมาลากออกก็ไม่ออกนะ
เหรอ
เพราะว่า โอ้โหถ้ารู้อย่างนี้นะมาตั้งแต่20
อ๋อเหรอ
นี่มาตอนอายุ30กว่าแล้วอะโหแบบโคตรเสียดายเลยนะ
อ่าฮะ ครับ
ก็ตอนนี้ก็คิดอิจฉารุ่นแม่แม่เธอด้วย
อ๋อฮะ
แม่คุณด้วย
อ่า
อิจฉาไม่ติ่มมากแบบ
อ่าฮะ
มานานอ่ะ
รู้หมดแล้วแม่ชื่ออะไร
<laughs> รู้หมดเลย
ห้ามรอนะ
ใช่ใช่ใช่ก็คือแบบว่า คือยังเคยพูดกับตัวเองเลยว่า เกิดมาชาติหน้าก็ตามนะถ้าเกิดว่ายังมีประกันชีวิต ชาติต่อๆไปก็จะไปขายประกันอ่ะ
อย่างนั้นเลยครับ
ใช่เพราะมันเป็นงานอิสระมากไม่ต้องอยู่ในกฎระเบียบอะไรมากมายแล้วไม่ต้องอยู่ในสิ่งที่เราไม่ชอบไงมันเหมือนท่องเที่ยวนะทุกวันเนี้ย
ครับ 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 ครับ
แต่มันสนุกแล้วมันก็มีความสุขฟินอ่ะเราไป
ครับ
ทำงานประจำไม่ได้แล้ว
ครับ
ไม่เอาแล้วนะ
ไม่เอาแล้วนะเข็ดแล้ว
อันเนี้ย พอแล้วอะไรเงี้ยก็ชอบที่นี่แล้วก็เลยอยากจะให้คนที่แล้วแต่มึงแล้วแต่กูน่ะมาลองนั่งดู
โอเคเลย
อนาคตก็อาจจะแบบโอ้โหเชื่อพี่ตั้งแต่วันนั้นก็ดีแต่ว่าคนแบบนี้แหละจะสำเร็จ
อ่า ครับ
รู้ไหมว่ายิ่งเขาดื้อเท่าไหร่เนี่ยเขาก็ยิ่งมี เสือหรือสิงกระทิงอยู่ในตัว
มีความมั่นใจอยู่ในตัว
ถูกต้องนั่นแหละเขากล้าบอกกับเราขนาดนี้แสดงว่าเขาต้องมีอะไรลึกๆในใจ
ครับ
ก็ชวนต่อไปแหละหน้าที่เราอ่ะ
อืม โอเคครับผมว่าผมได้แล้วผมว่าคนฟังก็ได้เหมือนกันนะครับขอให้คนที่ดูคลิปนี้นะครับเก็บเงินสำเร็จแล้วก็อย่าลืมช่วยเหลือเก็บเงินสำเร็จนะครับขอบคุณนะครับ
ใจเลย